สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะจ๊ะ วันนี้เรามา อ่าดูน้อง บานบัวนะครับ น้องบัวบาน เล่นอยู่ สองคน กับ น้องสมบูรณ์ เหงาไหมลูก เหงาไหม เอ้าฝั่งนั้นอะไรวะเนี่ย ฮะ ฝั่งนั้นเขามีอะไรกัน โอ้โห ใครมาครับใครมา ใครมา พลายแซมสั้นครับ พลายแซมสั้นนะฮะ พลายแซมสั้นมาครับ โอ้โห หล่อมากเลยครับ พลายแซมสั้น พลายแซมสั้นขวัญเมียง อ้าว ไม่ใช่ขวัญเมียงนี่ ใครกันนั่น เป็นเจ้า อ่า แป๊บซี่ แป๊บซี่นะครับ อ่ามานะฮะ แป๊บซี่มาครับแป๊บซี่กับ อ่าพี่แซมครับ วัวบอกเอ้ย ใครมาบ้านเราวะเนี่ยอยากโดนเหรอ เอาแหมจัดสักบาทนะจัดหน่อยดีไหมเนี่ย เหมือน ฮะ ยางเงาเศร้าเลยครับ อืมดูครับแป๊บซี่ นี่ครับ ตัดอ้อยครับผม อืมดูตาเหลือกตาเหลือก ดูตาเหลือก อืม เอาลูกพี่ทำไมใส่ปอกข้างเดียว เท่มากเลย อ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ทักทายกันแล้ว อ้ายจำข่อยได้บ่ อ้าย จำข่อยได้บ่ อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ไข่ย้อยอยู่ไหมมาจีบไข่ย้อยเขาอ่ะ
ไข่ย้อย ไปไหนเนาะ <laughs> โอ้โหงาใหญ่มากขึ้นทุกวันนะครับพี่แซมเรา
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
อืม
เนี่ยจะมองนที่ซื้ออำไอ้ขึ้นไอ้ไอ้กาลาครับหมอ
อืมไปดึงงาครับ อ่าไปดึงงาครับ
ครับโดยชัวร์เนี่ย
ไปดึงงาเขา
เอเอ็มมากิมเซน
อ่า อย่าเด้อเฮียบัว
กล้วยธรรมดาเนาะ
เดี๋ยวพี่แซมโบก
กากาครูมันนะกาครูมันนะ
อืม ดูดูโอ้ยโอ้ยไอ้แซม จำข่อยได้บ่
กาครูมันนะ
สมัยน้อยเขาเคย
คือร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เล่นน้ำกัน
ตีเราขึ้นนะ
เมื่อสองปีที่แล้ว
กล้วยธรรมดานะกล้วยกันหาเนี่ยเนาะ
กับผลไม้ผลไม้กับด้วยกันได้
เพราะว่า
ดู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 
อันอันมอง
ครับหาเรื่อง หาเรื่องเขาเก่งเหลือเกินครับ
ให้เขาไปเออเราเดี๋ยวจะมองกระการมองอ่อน
ไม่ โอ้ยดู โอ้ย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 ดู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 
อ้ายอะไรมาดึงหน้าเขาเลย
อืม นักเลงอยู่ดีว่ะ
จับง่าเขาเลยไหม
อืม จับง่าดึงเลยว่ะ
อ่า
ไอ้แซมว่าอืม เอาเอาเอา เอาเอาเอา
ตีตี
เอาเอา
สงสัยไม่อยากไปหรือเปล่า
ดูบัวครับ ดูครับดูความนักเลงของเจ้าบัวครับพี่น้อง เออ
โอ้ดึงแต่ง่ากันเลย
เออดึงแต่ง่ากัน อืมอยากได้ง่าใหญ่ของง่าใหญ่แน่โอ้ยดูดู ไอ้แซมไอ้แซมเล่นน้ำแน่
บัวเล่นน้ำดอก บัวเล่นน้ำดอก
อยากอยากเล่นน้ำไอ้แซมอืม
ไปแล้ว
ขาวจั๊วครับพี่น้อง
ตั้งแต่ลัดซอพลัวพืชซอลือดินเลย
เอองาใหญ่มาก
ไอ้
งาใหญ่มากครับไม่สมอายุเลยนะครับ
เอออายุอายุแค่ยี่สิบสอง
ตั้งแต่ตัด ตั้งแต่ตัดปลายงาย
ยี่สิบสองงา พรุ่งนี้ยี่สิบสาม พรุ่งนี้วันเกิดพี่แซมนะฮะอายุยี่สิบสามปี อืม บัวบอกโอ้โห มาเถอะ แต่เล็กก็ใหญ่ไม่สนหรอก จัดอย่างเดียว ใส่ไม่ยั้ง ไม่เคยกลัวใครบัวบานบอกครับ ข่อยไม่เคยย่านผู้ใดดอก มาโลด เวลาบัวว่าอยาก อะไรนะ อยากได้งาคือของอ้ายแซมครับ ไม่รู้ว่าจะงาใหญ่เหมือนพี่แซมหรือเปล่านะฮะเพราะพี่แซมตอนนี้ จัดได้ว่าเป็นช้างที่ งายาวไวที่สุด นะฮะผมเห็นสองเชือกก็จะเป็น ไอ้สามเชือกนะฮะมีพลายทองใบ พลายแซมสั้นแล้วก็ พลายเอกสิทธิ์ครับที่งายาวไวมาก แต่ที่ตัวเล็กก็งายาวไม่สมก็จะเป็น เออไม่ใช่เรื่องอายุกับความยาวของงาไม่สมกันก็จะเป็นพี่แซมสั้นนะครับ คือใหญ่เกินใหญ่เกินอายุไปแล้วจะพาลำพูนไป ฟีเจอริงครับ ดู นาโน อยากไปกับแม่ลูก อย่าขาดกันลูกอย่าขาดกันแล้ว ไม่เรียกไม่เรียกแม่แล้วลูก พาเจ๊ลำพูนมาหาผู้บ่าวครับ ไปให้กำลังใจเจ๊ลำพูน น่าจะไม่ได้ถ่ายนะ น่าจะถ่ายเป็นคลิปไว้ ติดเหลืองครับ ไม่ติดเหลืองก็ติดแดงเลยเนี่ย ติดแดงนี่อันตรายฮะ อ้าวหมุนติ้วแล้ว หมุน ของานหน่อยแซมอย่ารอแถวนี้เขตของบัว เอฟ ซี บอก อ้าวหมุน
นั่นโตหมูคนไปสอดใส่โตหมูก็มัดใส่
มาละ แซม อ่า พ่อดอย พ่อดอย เมื่อกี้แซมสันเดินผ่านก็แซมสัน เออ เอาแฝดเลยเจ๊ เอาแฝดเลยใช่ไหม ไพบูลย์ร้องเรียกหาครับ พ่อหมึกมีคู่หู เป็นคู่หูกันนะฮะ อืม เขาเป็นคู่หูกัน ลำพูนเนี่ยจับได้ทุกคนครับ อ่ะ เดี๋ยวฉากนี้นะครับ อ่า ผมจะถ่ายคลิปลงช่องไพรวาบานะครับ เพราะว่ามัน มันตัดต่อไม่ได้นะครับ ถ้าเป็นคลิปไลฟ์สด ก็ติดตามกันได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องพลายบัวบาน ช่อง Elephant Thailand ด้วยด้วยเด้อค่ะเด้อ สวัสดีครับ